รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เรื่องคุณภาพการศึกษาถูกหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงอย่างมาก โดยยังไม่เป็นที่น่าพอใจในทุกระดับการศึกษา โดยเฉพาะระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา ซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นที่กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญเป็นพิเศษ จึงได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการประเมินคุณภาพการศึกษาขึ้นใหม่ โดยมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของชาติที่เป็นมาตรฐานกลาง และประกาศให้มีมาตรฐานการศึกษาแต่ละระดับทั้งการศึกษาขั้นพื้นฐาน การอาชีวศึกษา และการอุดมศึกษา เพื่อเป็นกรอบในการประกันและประเมินคุณภาพการศึกษาที่จะให้ประชาชน นักเรียน นักศึกษา และผู้ปกครองมั่นใจว่าเมื่อเข้าสู่ระบบการศึกษาของไทยแล้ว จะได้คุณภาพตามที่คาดหวัง แล้ววันนี้ได้มีการเปิดศักราชใหม่ประกาศกฎกระทรวง เรื่องการประกันและประเมินคุณภาพการศึกษา โดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาเป็นเจ้าภาพหลัก
วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ที่การประเมินประกันคุณภาพการศึกษารอบใหม่ก็จะเกิดขึ้นละสมศ.ก็จะเข้ามาทำงานร่วมกับเรา ถ้าท่านฟังดูวันนี้ก็เห็นว่าขั้นตอนการประกันคุณภาพก็เพื่อพัฒนาและง่ายขึ้นจริงๆภาระมันจะตกกับผู้บริหารไม่ได้ตกกับครูที่จะต้องไปเตรียมกระดาษเหมือนในอดีตก็จะเริ่ม 4,000 กว่าโรงเรียนทันทีเพราะว่าเป็น 4,000 กว่าโรงเรียนที่คุ้นเคยกับวิธีการที่จะใช้อยู่แล้ว แล้วก็มีหน่วยสนับสนุนที่พร้อม จากนั้นก็จะทยอยเข้ามานะ โรงเรียนจะต้องเป็นคนรับรองเองก่อนว่าเฮ้ยชั้นดีหรือไม่ดีเพราะฉะนั้นอันนี้ดีมันเริ่มต้นที่โรงเรียน self assessment โรงเรียนก็จะต้องรู้ว่าตัวเองทำโรงเรียนแล้วได้มาตรฐานไหมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็บอกมาสิว่าเพราะอะไรเราจะได้ต้องพัฒนาต่อไปก็แค่นั้นเองตามกฎหมายปัจจุบันทุก5ปีโรงเรียนต้องถูกตรวจครั้งหนึ่งอย่างน้อยอยู่แล้วก็ให้โรงเรียน 4,000 กว่าโรงเรียนที่เขารู้วิธีที่พวกนี้อยู่แล้วที่รู้เรื่องเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้วเนี่ยแล้วทำทุกวันนี้ก็ทำแบบนั้นอยู่แล้วแล้วก็มีเป้าชัดอยู่แล้วถ้าเราไม่เริ่มจากกลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวพวกนี้จะประชุมอีก1ปีเพื่อจะได้เรียนรู้5ข้อนั้นน่ะแล้วก็ประชุมแล้วก็สัมมนาจนกระทั่งทางนี้ไม่ต้องทำงานเพราะทางนี้เขาต้องรอรายงานพวกนี้มาก่อนผมก็จะให้พวกนี้ทยอยเริ่มรายงานได้เลยหลายโรงเรียนนี่เขารู้อยู่แล้วว่าแบบใหม่จะเป็นยังไงแล้วเรียนรู้กันไปผมเชื่อว่าทิศทางดีขึ้นแน่นอนแล้วก็ผู้บริหารก็จะต้องรับผิดชอบมากขึ้นเมื่อก่อนก็สั่งเป็นทอดๆครูน้อยไปเตรียมมาเดี๋ยวนี้ผู้บริหารต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ระบบการประกันและประเมินคุณภาพการศึกษา ที่ออกแบบไว้เนี่ยก็ต้องการที่จะให้มั่นใจในเชิงคุณภาพให้มากที่สุด ก็เลยออกแบบ 3 อย่างให้ไปด้วยกันได้ อันแรกก็คือการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา อันที่ 2 ก็คือการประเมินคุณภาพโดยหน่วยงานภายนอก และอันที่ 3 ก็คือการรับรองคุณภาพ ในวันนี้จะเน้นเป็นพิเศษในเรื่องของการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาว่าจะต้องมีการปรับตัวกันอย่างมากเลย สิ่งที่ปรับมากอย่างชัดเจนก็คือว่าต่อไปการประกันคุณภาพนั้นจะใช้มาตรฐานของสถานศึกษาเป็นหลัก อันที่ 2 ก็คือในการที่จะพัฒนาตรงนี้เนี่ยก็ให้โรงเรียนพัฒนาโดยวางแผนของตัวเองไป แต่สิ่งที่จะเกี่ยวเนื่องก็คือว่าหลังจากที่ทำงานไประยะหนึ่งก็ต้องมีการประเมินเพื่อดูว่าทำงานได้ตามมาตรฐานหรือไม่แล้วประเมินเสร็จก็รายงานไปต้นสังกัด แล้วก็อาจจะส่งต่อถึงสมศ.เพื่อมาประเมินภายนอก จุดต่างก็คือว่า ต่อไปการประเมินเนี่ยจะไม่เน้นการประเมินเพื่อตัดสินว่าผ่านหรือไม่ผ่าน แต่จะเป็นการประเมินเพื่อดูพัฒนาการ และผู้ประเมินภายนอกที่จะเข้ามาช่วยโดยเฉพาะของสมศ.บทบาทจะเปลี่ยนจากการประเมินเพื่อตัดสินว่าโรงเรียนผ่านมาตรฐานหรือไม่มาดูว่าจะต้องพัฒนาในจุดไหน มาช่วยพัฒนาตอนนี้ต้องสร้างความเข้าใจสร้างการรับรู้แล้วก็เปลี่ยนกรอบความคิดของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องจัดระบบการวางแผนการจัดสรรงบประมาณ ให้สถานศึกษามีเงินเป็นก้อนที่จะพัฒนาได้ตามนี้ แล้วก็สุดท้ายที่พยายามย้ำก็คือว่าพยายามยกเลิกไอ้โครงการทั้งหลายที่เป็นอุปสรรคในการที่จะให้สถานศึกษาพัฒนาไปตามมาตรฐาน ซึ่งตัวแนวทางการประกันคุณภาพใหม่อันนี้ครอบคลุมการศึกษาทุกระดับทุกประเภทตั้งแต่ปฐมวัยศูนย์เด็กเล็กจนถึงอุดมศึกษาแล้วก็การศึกษาผู้ใหญ่ตลอดชีวิต